ทุกคนค่ะเจออีกดอกหนึ่งค่ะเป็นเห็ดผึ้งหวาน โอ้ย นี่ค่ะ โอ้ยน้องสวยมากๆเลยค่ะทุกคน ดอกนี้คือสวยมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะเป็นเห็ดผึ้งหวานนะ น้องสวยมากเลยค่ะเสียงลมก็แรงนะคะ จะบอกว่าอยู่ริมถนนเลยดอกเนี้ย นี่ค่ะ โอ้ยเห็นชัดไหม สวยมากๆเลยค่ะเห็ดผึ้งหวานทุกคน ทุกคนค่ะเจอนางงามค่ะ เคาะสิคะ เดี๋ยวมารุ้นกันค่ะทุกคนโอ้โหขานั้นปึก โอ้ หลุดนะจ๊ะ นี่ค่ะ เห็ดผึ้งค่ะทุกคน โอ้ยสวยมาก ทุกคนค่ะเจอเห็ดผึ้ง ดอกนี้คือสวยมาก โอ้ยนั่นปัก โอ้ยลอดดึง นี่ โอ้ย นางงามแห่งป่านอร์เวย์ค่ะทุกคนขาเห็ดผึ้งหวาน สวยมากดอกนี้ โอ้ยโชคดีมาก ทุกคนขาทางเดินเลยนะเนี่ยเดี๋ยวจะให้ฟังเสียง เห็ดผึ้งหวานค่ะทุกคนฟัง ไอ้ นี่ จะให้ดูว่าเป็นทางเดินไหมเห็นไหมคะทุกคน โอ้ยน้องสวยมาก วันนี้บอกกับเจ้าป่าเจ้าเขาว่าขอเห็ดผึ้งหวานดอกเล็กๆเห็ดผึ้งขาลายดอกเล็กๆนะคะแล้วก็ได้จริงๆด้วย โอ้ยสวยมาก สวยมากดอกนี้ เห็ดผึ้งหวานค่ะทุกคนดึง โอ้โหดูค่ะ ฮี สวยอะไรขนาดนี้ค่ะทุกคน เดินมาเจอเห็ดผึ้งดอกหนึ่งค่ะ อันนี้เป็นเห็ดผึ้งหวานนะคะทุกคน เออห้าสิบห้าสิบนะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าน้องรอดไหม อ่ะไม่รอดจริงๆนะคะ คือหักมาดังก๊กเลยนะ นี่เห็นไหมคะ น้องไม่รอดนะคะทุกคนไปกันต่อค่ะ ทุกคนค่ะ เจอนางงามริมถนนอีกแล้วค่ะ ฟังเสียง โอ้ย เสียงเพราะมาก อ่ะให้ดูนะคะ เห็นไหมมันคือทางเดินทุกคน โอ้ยสวยมากเลยค่ะ สำหรับเห็ดผึ้งหวานอันนี้นะคะ เมย์ตั้งชื่อให้เลยนะคะ ว่าเป็นนางงามแห่งป่าเลยนะคะ เพราะน้องอร่อยมาก อีกดอกหนึ่งแล้วค่ะทุกคนเห็นไหมนั่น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  โอ้ยคือโชคดีมาก มาลุ้นกันนะคะว่าดอกนี้รอดหรือเปล่า อ่ะขอฟัง อ่ะน้องเหมือนจะไม่รอดนะคะ แต่ว่าจะดึงให้ดูนะ โอ้โห น้องไปแล้วนะคะ ทุกคนน้องไปแล้ว บีบขาอุ้ยทุกคน ขาแน่นมากเลยนะคะ เมย์จะเอาขานะ ส่วนหมวกเนี่ยเดี๋ยวเมย์จะเอาโฟมออกนะคะ ยังกินได้อยู่ค่ะ แทบกรีดค่ะทุกคนค่ะ ดูดอกนี้ฟังเสียง แอะ <laughs> หัวน่ะไม่รอดนะคะ มาดูขา ขาก็ไม่รอดแล้วค่ะ กรีดไม่ออกค่ะ สรุป ให้ทากกินไปนะคะอ่ะขำๆค่ะทุกคน ทุกคนดูดอกนี้ โอ้ย ซุ่มอยู่จ้า โอ้ยทุกคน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  ดูขาน้อง โอ้โห ทุกคนค่ะ สวยมาก โอ้ย เห็ดผึ้งหวานค่ะ สวยกริบเลยนะคะนางงามแห่งป่าจ้า พอได้อยู่นะดอกเนี้ย